การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน
สวัสดีครับน้องๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เรื่องชุมชนกันไปเมื่อครั้งที่แล้ว น้องๆ คนไหนไปสำรวจชุมชนเหมือนกับพลอยและเพื่อนๆกันบ้างครับ ในช่วงแรกนี้ เราย้อนกลับไปทบทวน เรื่อง ความหมาย และสถานที่ต่างๆ ในชุมชนที่ได้เรียนไปเมื่อครั้งที่แล้วกันก่อนนะครับ น้องๆ ครับ คำว่าชุมชน หมายถึง บริเวณที่มีกลุ่มคนมาอาศัยอยู่ด้วยกันเป็นจำนวนมาก ช่วยเหลือพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน และเมื่อมีกลุ่มคนมารวมตัวกันแล้ว ก็ทำให้เกิดสถานที่ต่างๆ ภายในชุมชนขึ้นมา ซึ่งก็ได้แก่ บ้าน โรงเรียน วัด โรงพยาบาล สถานีตำรวจ ตลาด หรือร้านค้าต่างๆ ครับ ซึ่งแต่ละสถานที่จะมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ
วันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชุมชนครับ เราจะได้ศึกษาว่าในฐานะที่เป็นสมาชิกในชุมชน เราจะมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆของชุมชนได้อย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเช่นนั้นเรามาดูเรื่องราวที่จะสามารถมีส่วนร่วมกับกิจกรรมของชุมชนกันครับ ระหว่างทางที่ครอบครัวของเพลินจะไปช่วยทำบุญส่งน้ำพระวันสงกรานต์ที่วัด
แม่คะ ทำไมคนเขามากวาดพื้นกันเต็มเลยล่ะคะ เขาก็มาช่วยกันทำความสะอาดชุมชนเราไงลูก แล้วเราไม่ต้องช่วยเหรอคะ ช่วยสิลูก นี่ไง เรากำลังไปช่วยงานที่วัดไงจ๊ะ
การช่วยเหลือชุมชนน่ะมีหลายวิธีนะลูก ไม่ใช่มีแค่กวาดถนนอย่างเดียวหรอกลูก แค่เราไม่ไปทำลายสิ่งแวดล้อมหรือสมบัติของส่วนรวม คอยติดตามข่าวสารและให้ความร่วมมือ แค่นี้ก็ถือเป็นการมีส่วนร่วมในชุมชนแล้วล่ะลูก
ค่ะ คุณพ่อ
น้องๆครับ เพลินและครอบครัวถึงวัดแล้วครับ อ้าว ถึงวัดแล้ว เดี๋ยวแม่จะไปช่วยงานในครัวใช่ไหมจ๊ะ
จ้ะพ่อ แล้วพ่อจะไปช่วยงานตรงไหนล่ะ
พ่อคงไปช่วยจัดสถานที่ส่งน้ำพระนะแม่ เสร็จแล้วก็ว่าจะไปช่วยตรงเวที เพราะวันพรุ่งนี้จะมีเลือกตั้งหัวหน้าชุมชน จะได้เตรียมให้เสร็จไปเลยทีเดียว
จ้ะพ่อ ถ้างั้นเพลินมาช่วยงานกับแม่ในครัวกัน
โอ้โห ช่างเป็นครอบครัวที่น่ารักมากเลยครับ รู้จักมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมในชุมชน น่าเอาเป็นแบบอย่างมากเลยนะครับ เอ๊ แต่น้องๆสังเกตอะไรไหมครับ ว่าเมื่อสักครู่ทำไมพ่อและแม่ของเพลินถึงแยกกันไปช่วยงาน นั่นก็เพราะว่าการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนนั้นมีหลายอย่าง ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ เราไปดูแนวทางในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนอย่างง่ายๆกันดีกว่าครับ
หกแนวทางง่ายๆในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนมีดังนี้ครับ แนวทางที่หนึ่ง รักษาความสะอาด เพราะการอยู่ร่วมกันในชุมชนนั้นจำเป็นต้องร่วมมือกันรักษาความสะอาดในชุมชน เช่น การเก็บขยะในโรงเรียน การทำความสะอาดวัด เป็นต้น แนวทางที่สอง รักษาสาธารณสมบัติ รวมทั้งสิ่งแวดล้อม เช่น การไม่ขีดเขียนที่ผนังตึก หรือการช่วยกันดูแลต้นไม้ เป็นต้น แนวทางที่สาม การติดตามข่าวของชุมชน เช่น การให้ความร่วมมือในการนำสุนัขมาฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การมารับฟังการรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด เป็นต้น แนวทางที่สี่ เลือกตั้งผู้แทนของชุมชน เช่น การออกไปเลือกตั้งผู้แทนของชุมชน ตามสิทธิของตนเอง การมารับฟังนโยบายหาเสียงของผู้แทนแต่ละคนก่อนเลือกตั้ง เป็นต้น เพราะคนในชุมชนย่อมมีสิทธิที่จะเลือกผู้แทนของชุมชนนั่นเอง แนวทางที่ห้า แสดงความคิดเห็นพัฒนาชุมชน เช่น การเข้าร่วมประชุม แสดงความคิดเห็นเพื่อพัฒนาชุมชน การช่วยกันหาแนวทางในการรักษาความปลอดภัยในชุมชน เพราะทุกๆคนทั้งตัวเราเองและครอบครัวของเรานั้นเป็นส่วนหนึ่งของสังคมหรือชุมชนนั่นเองครับ และแนวทางที่หก ร่วมมือกันจัดกิจกรรมของชุมชน เช่น การจัดขบวนแห่พระรอบชุมชนในวันสงกรานต์ การร่วมกันทำกิจกรรมขนทรายเข้าวัด เป็นต้น ซึ่งเป็นประเพณีต่างๆ หรือกิจกรรมที่ส่งเสริมการท่องเที่ยวของชุมชน เป็นต้น น้องๆครับ เรามาทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ว่าการมีส่วนร่วมกิจกรรมของชุมชนมีอะไรกันบ้างครับ หนึ่ง การช่วยกันรักษาความสะอาดเรียบร้อยของชุมชน สอง การช่วยดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน สาม การติดตามข่าวสารของชุมชน สี่ การไปทำหน้าที่เลือกตั้งผู้แทนชุมชนในระดับต่างๆของชุมชน ห้า การร่วมแสดงความคิดเห็นเพื่อการพัฒนาชุมชนในโอกาสต่างๆ หก การให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมต่างๆของชุมชน ทั้งหมด หก แนวทางครับ เด็กๆอย่างเราก็สามารถทำตามได้นะครับ
เล่าสู่กันฟัง
หลังจากได้ศึกษาวิธีการในการมีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆภายในชุมชนแล้ว น้องๆคนเก่งคนไหนเล่าให้ฟังได้ไหมครับว่าเคยมีส่วนร่วมกับกิจกรรมภายในชุมชนยังไงบ้าง แบ่งประสบการณ์ให้เพื่อนๆคนอื่นฟังบ้างนะครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
เรามาดูเฉลยกันนะครับ ตอนนี้เรามาศึกษาคำตอบของกิจกรรมฉายเดี่ยวกันนะครับ เราควรติดตามข่าวสารของชุมชนเท่าที่จำเป็น เป็นข้อความที่ผิดครับ เพราะหากเราไม่ติดตามข่าวสารของชุมชนแล้ว เราอาจปฏิบัติตนได้ไม่ถูกต้องครับ ส่วนข้อความที่กล่าวว่าเราต้องช่วยกันดูแลรักษาสาธารณสมบัติของชุมชน เป็นคำกล่าวที่ถูกต้องครับเพราะถือว่าเป็นของส่วนรวมที่คนในชุมชนต้องช่วยกันดูแลรักษาครับ
การเลือกผู้แทนชุมชนเป็นหน้าที่ของทุกคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง เป็นการกล่าวที่ถูกต้องครับ เพราะนอกจากจะเป็นการมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชนแล้ว ยังเป็นการสนับสนุนแนวทางประชาธิปไตยด้วยครับ
ส่วนข้อความที่กล่าวว่าการพัฒนาชุมชนเป็นหน้าที่ของรัฐบาลเท่านั้นเป็นการกล่าวที่ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะหน้าที่ในการพัฒนาชุมชนนั้นเป็นหน้าที่ของคนทุกคนในชุมชน เป็นยังไงบ้างครับกับคาบเรียนนี้ น้องๆสามารถนำคำแนะนำทั้งหกข้อไปปฏิบัติตามได้ตามโอกาสที่เหมาะสมนะครับ แล้วเราไว้พบกันใหม่ในครั้งหน้า ซึ่งจะเป็นเรื่องใดนั้นต้องรอติดตามนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ